ค่ะ
เอาเลยนะคะ5 4 3 2พี่ติ๊กค่ะ พี่เชนค่ะ วันนี้บวงสรวงเมกะโปรเจกต์สมชื่อเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศ
ก็ ขอบคุณนะคะความอลังการในวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสถานที่ ขอบคุณทั้งช่อง7นะคะ ก็คือที่ช่วยถ่ายทอดนะคะ แล้วก็พอกับออกอากาศนะคะ ขอบคุณสถานที่นะคะ ที่ทำให้ภาพออกมาอลังการสวยงามนะคะ คืออุทยาน100 ปีจุฬาและสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่ทำให้ภาพบรรยากาศเติมเต็ม แล้วก็เต็มอิ่มสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ พี่เชนค่ะเป็นไงคะเรากดดันปะคะในฐานะที่เราเป็นผู้ผลิตของทั้ง 4 บ้านเนี้ยค่ะ
ก็ จะทำให้เต็มที่ครับกับโปรเจกต์นี้ครับผมไม่ได้มองว่าเป็น ไม่ได้กดดันครับแต่จะเอาทุกความคาดหวังมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับให้ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดครับ
ค่ะแล้วแฟนๆอยากรู้มากว่าเรื่องที่เราจะถ่ายทำเป็นเรื่องแรกเราพอจะรู้ยังคะพี่ว่าเป็นเรื่องไหน
สองเรื่องแรกที่เราทำการเปิดกล้องก่อนนะครับก็คือวิวาห์ปฐพีครับกับ เสน่หาวาโย
เสน่หาวาโย
ครับ
เป็นคู่ของพี่ดินกับพี่โรมก่อน
ครับผม
ค่ะ ก็คือน่าจะเดือนนี้ไหมคะ
น่าจะ
เดือนนี้
เดือนนี้ค่ะ
ค่ะขอถามคู่ที่กำลังจะเริ่มก่อนเลย เจฟีละเป็นไง
คู่หนูสองคู่นี้ค่ะ
เป็นลมเลยค่ะ
เป็นไงเราเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างคะสำหรับหมวดกับเจ้าหญิง
อ๋อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีเวิร์กช็อปอะไรกันแบบว่าลงลึกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว รอเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เจ้าหญิงอะค่ะ
ก็เหมือนที่พี่จินบอกเลยก็อาทิตย์หน้าจะได้รู้เรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆ เข้า character ค่ะ
เนาะแล้วของเราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบูบูด้วยเนาะทางเป็นขับช่อง7เลยอะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
หนูซ้อมยิงปืนทุกวันเลย
แล้วถ้าเราได้ไหมอะ
ได้อยู่ค่ะ ใช่
อยากเห็นเลยอะ
react หน่อยลูก
น้ำจิ้มเนาะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆเนาะคู่พี่ดินบ้างค่ะพี่ดินเป็นยังไงคะสำหรับเจ้าของไร่
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาแสดงร่วมกันด้วย ก็เลยแบบมีได้อ่านนิยายมาก่อน กันทั้งคู่นะคะ แล้วก็ลองดูว่าพี่โรสพี่ดินกับน้องโรสพี่โรสกับน้องดินแล้ว เวลาที่เราเห็นจากในนิยายเราจินตนาการแบบไหน แล้วก็พอมาสู่ซีรีส์เนี่ยจะเป็น character แบบไหนค่ะ
ค่ะน้องมิ้นเป็นไงคะหายตื่นเต้นยังคะ
หายตื่นเต้นแล้วค่ะ ได้แอบไปเรียน acting มานิดหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าเวิร์กช็อปค่ะ จะได้ลง character ค่ะ
คู่เราจะมีมุ้งมิ้งไหม
มุงมิงทุกวันอยู่แล้ว
โอ้
ยเหงื่อแตกเลยอ่ะ เหงื่อแตกเลยรอดูเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปที่คู่ที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมคะพี่ติ๊กพี่เชนก็คือพอสองเรื่องนี้ปุ๊บก็จะเป็นสองเรื่องฝั่ง
คู่นี้
ขอคู่พี่ฟ้ากับพี่ชาลอตนี่ค่ะ
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับบอสเล็กกับเลขา
ได้รวยแล้วลูก
ก็ เตรียมตัวยังไงอะคะถ้าในช่วงที่ใกล้จะได้ถ่ายก็น่าจะมีการเวิร์กช็อปกันค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเข้าบทกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบบตารางค่อนข้างโหดมากๆอาจจะต้องมีการแบบ พักผ่อนกันให้เพียงพอเพื่อเตรียมที่จะรับมือกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามา เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับที่รวมถึงแฟนนิยายค่อนข้างที่จะเยอะด้วย
ค่ะชาลอตอะค่ะ
ของหนูเริ่มอ่านนิยายก่อนค่ะว่า character จะเป็นยังไง แล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนวาดภาพของชลดาไว้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนที่จะได้เข้ากับบอสเล็กหรือว่าอโปค่ะ ส่วนใกล้ๆวันน่าจะมีเวิร์กช็อปกันอีกที
แล้วหนูวาดภาพเป็นแบบไหนอะคะสำหรับเลขาสไตล์ชาลอตนะคะ
เรื่องนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้เสน่ห์ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันคือจุดมัดใจของบอสเล็กค่ะ ก็เลยเดี๋ยวขอไปทำเสน่ห์หน้ากระจกคนเดียวก่อนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วสวยค่ะ ส่วนมุมกล้องใดๆก็พี่พ่วงกับต้องช่วย
เรื่องนี้พี่ฟ้ารวยแล้วใช่ไหมคะเพราะปกติพี่ฟ้าจะเล่นแต่บทที่แบบว่านิดนึงเรื่องนี้ก็คือรวยขนาดไหนเอ่ย
ก็พอได้ค่ะ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็มีแบบรถซุปเปอร์คาร์ให้แฟนคลับได้ฟินๆกันบ้างเพราะเราก็สู้ชีวิตมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบ dark ดราม่าซะส่วนมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเราใน look boss บ้างแต่จริง ๆ มันก็มีความเหลื่อมๆปกติเวลาเราออกงานก็จะเป็น feel แบบนี้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ยากกับการที่จะต้องปรับ look อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะตัวจริงเราก็รวย
สังเกตจากนาฬิกาวันนี้ พี่ฟ้าสังเกตจากนาฬิกาวันนี้ปะคะนาฬิกาวันนี้ที่เห็นในเทรนด์ X อะใช่ไหมนาฬิกา
ใช่ใช่ค่ะนี่ลูกชายคนใหม่ค่ะ
ไม่ใช่คนใหม่ ขอไปที่คู่ หยุ่มหัวนิดนึงค่ะเราเป็นยังไงบ้างคะรักกันกี่โมงยังไงสำหรับโซล่า
รักกันกี่โมง
ก็ สำหรับโซลาคานีน้ำหนึ่งก็รับบทเป็นไฟอาจิมาค่ะ
ค่ะในรับบทเป็นกะเพราค่ะ แต่ว่าตอนตีกันไม่ค่อยห่วงค่ะไปห่วงตอนรักกันมากกว่าว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติ พอเราเป็นเพื่อนกันเราจะแบบว่า
ตีกันทุกวัน
หยอกๆอยู่แล้ว แต่ว่าพอทานมุ้งมิ้งจากที่อ่านในนิยายอ่ะไม่ค่อยใกล้ตัวเราเลยค่ะ ก็เลย
อาจจะต้องอาศัยการเวิร์กช็อปเข้าช่วยค่ะ
ค่ะต้องจูนกันเยอะไหมคะเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้ตีกันนะเนาะแต่พอเราไปเล่นเราไม่ต้องตีกันอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า
ไม่ต้องจูนกันเยอะค่ะ คือจากในนิยายก็จะเป็นการตีกันแบบพอให้น่ารักพอให้แบบหยิกกันนิดหน่อย
หยิกกันแล้วก็จูบกัน
จูบด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะตัดรอเลย
พี่ฟิวขาพอพูดมาแบบนี้แล้วในฐานะเราเป็นผู้กำกับอะค่ะเราหนักใจไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าเสิร์ฟให้แฟนๆอะเขาแบบว่าได้เห็น moment ของแต่ละคู่ด้วย
ไม่ได้หนักใจครับ
พี่ฟิวเดี๋ยว
ไม่ได้หนักใจ เพราะว่าเตรียมมาแล้ว
อ๋อยังไงอะคะพี่ย้ำแย้มหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไม่สดใหม่
อ่า
เอาเป็นว่าแต่ว่าน่าจะว้าวกันพอดู
ก็คือเราต้องทำการบ้านสำหรับ character ต่างๆใช่ไหมคะ
ทำการบ้านสำหรับคลิปต่างๆแล้วก็ทำการบ้านสำหรับที่อยากจะเห็นกัน เสิร์ฟแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
เสริมแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ว่าต่างสไตล์อย่างนี้ป่ะคะ
ต่างสไตล์ครับเพราะว่า character แต่ละคนก็ตาม character เลยครับ
เดี๋ยวขอฝากแล้วกันค่ะพี่ติ๊กพี่เชนขอฝาก
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ 4Elements นะคะก็คือทั้งวิวาห์ปฐพีนะคะนทีร้อยเล่ห์เสน่หาวาโยแล้วก็โซ่รักคณีนะคะไว้แบบว่า กับทุกๆคนด้วยนะคะก็คือพวกเราเนี่ยคงเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถแล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กำกับทุกคนก็พยายามเตรียมงาน support ให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะคะให้สมกับที่ทุกคนรอคอยที่สุดกับเป็นในกับโปรเจกต์อันนี้ค่ะ พี่เชนคะ
ก็ฝากติดตามนะครับว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ 4Elements กันแน่นอนครับไม่ว่าเรื่องมันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวนะครับจนวันนี้วันบวงสรวงนะฮะการันตีอยู่แล้วว่าในโปรเจกต์ของเราจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับกับบ้านวาทินวณิชทั้ง4เรื่องนี้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ
นะครับ ฝากกดให้ฉันด้วย เป็น produce วันนี้
ขอกล้องการกลุ่มนะคะ ขอกล้องช่อง 7